แม่พามาปางอุ๋งค่ะ คลิปเราคลิปนี้รอบเลยนะคะ ม้วนเดียวจบจบและจบเลย
และที่นี่ที่ไหนครับคุณแม่
ที่ไหนคะตรงบุ๊งปา
บางอุ๋ง
ไหนทำท่าคะปางอุ๋งทำท่ายังไงปากยังไง
ปังอู
เอ
ไม่ใช่วนรอบเดียวจบ
เข้าใจกดอะไร
หืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ร่องรอยจระเข้
อ่ะต้อง
แล้วกดติดตามในช่อง TikTok ผม
ร่องรอยงูยักษ์
กดติดตามทำยังไงกดติดตาม
ด้วย กดติดตามในช่อง TikTok
ครับ
โบนัสของผมด้วย
ครับผม
ปลาเยอะนะเนี่ย
โอ้ยเทียนยาเดี๋ยวตกมานี่อ้อมเต็นท์เลย มานี่รู้ นี่เรามาแอบพ่อกัน
พ่อผมอยู่ที่
เว้
<laughs>
มาพ่อมาถ่ายรูปกัน
อ๋อควันมันยังอยู่มันอยู่แถวนู้น ควันมันอยู่แถวนู่นเลย
อ่ะมา
เฮ้ยหง หรือเป็ด หรือเป็ดอะ อุ้ย ปลาพันโกเดอร์
เราถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหมค่ะ
ไอโกไอโก แม่อันนี้ไอโกต้นฉบับยักษ์เลยขาว
สวัสดีครับทุกคนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดฝันขึ้นนะครับ มีเด็กเป็นลมนะครับเลือดกระเดาออกครับ
อืม อืม
เพราะว่าตัวร่างกายหัวร้อนเกินไป
ไม่ใช่
เออเหือ
ไม่เอา
พูดไม่ได้ก็เลยต้องมาฝั่งแม่ครับตอนนี้คุณแม่กำลังเตรียมอะไรอยู่ครับ
เอาแกะทิชชู่ให้น้องเร็ว
พ่อกดได้เนี่ย <laughs>
อยากกดอยากกด
เดี๋ยวแกะให้ไหมครับ
แม่แกะไม่ออกอ่ะ
มาครับ จุ๊บ ระหว่างนี้ก็ให้ดูวิว อือ อ่ะได้แล้วเป็นไง
เอาแกะให้น้องอ่ะ
เยอะ
อ่ะ
เยอะ
เราอุดรูไว้
เยอะปะจะปะ
เราอุดรูไว้
ระวังนี้นะครับอ้าวหายไปแล้ว โอเค เรามาไลฟ์สดกันต่อกับกรณีพิเศษ
ข้างไหน ข้างไหนออกข้างนี้ไม่ใช่เหรอ อืม อืมไป
ข้าง ข้างข้าง
โอเค
เป็นไงครับกาแฟอร่อยไหมครับ
อึ๊บ มา
กาแฟชื่ออะไรครับ
เดิน เดินอึ๊บ
กาแฟลุงพละ
ไปละ
ลุงปะละ
ลุงพละ
อยู่ใกล้ๆที่ สวนสาธารณะเอ้ยไม่ใช่ อยู่ที่ปางอุ๋งครับ จังหวะนี้เราต้องปฐมพยาบาลกลับไปก่อน สงสัยโดนวิวแดดนักจัด
เจ้าหมาน้อยมันไปไหน
เจ้าหมาน้อยเมื่อกี้นะครับมันข้ามไม้ที่อยู่ตรงน้ำไปนะครับเป็นหมารักโลกจริงๆ ต้องขอจบไปตอนนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอใหม่ตอนอยู่ตรงเต็นท์
ไปตรงที่ที่ตรงเรียนบายบาย
บ๊ายบาย
ถ่ายคู่กัน
อ่าพี่tongtian
อืม
มีขนมด้วยนะขนมอะไรนะ
บุ้งครับ
จะมีหงมาตามเราไหมเนี่ย จะมีไอ้หอยมาตามเราไหม
อ่าบุ้งครับโบเปอร์
อ่ะมึงเอาโทรศัพท์มา
โอ้โห สวยงามจริงๆเลยครับกัปตันtongtian
อืมค่ะ
อ่ะกัปตันtongtianหันหน้ามาหน่อยลูกสะบัด หมุนขามาเลยหมุนขามาเลยเอา ขยับตัวเออ ได้ เจ๋งมากเลย เดี๋ยว
นั่งดู
เกียร์เอากระเป๋าคล้องไว้สิลูก มันเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่นี่ต้นใหญ่ใหญ่
tongbong ดูนี่นะ ทำความสะอาดรองเท้า
ถ้าเอาไปทำข้าวหลามนี่บ้องเดียวอิ่มเลยนะ
แม่นี่
เออคะ ใหญ่ไปมันไม่สุก
แม่ แม่ทำความสะอาดรองเท้า ที่ยืนบนน้ำได้เป็นไง
เทียนมันเปียกมันเปียก
ที่ยืนบนน้ำได้ ถ่ายรูปให้พ่อไปรูปหนึ่งสองรูปสามรูป พ่อจังหวะนี้แดดกำลังมาเลยมาถ่ายแล้ว เดี๋ยวถ่าย แอ่นี่เป็นไง โอ้ทอ ฮาระ ตกแบบดิจิตอล
พ่อดูนี่นะ
หลับเลย หลับหลับเลย